สวัสดีครับพบกับผมทีนะครับ จาก Channel TreeMasterKung นะครับ วันนี้เราจะมาเลือดวันนี้เรามาอยู่ในเกม Cat Mario นะครับ หรือ Mario Neko นะครับ โอเค พูดแล้วก็ไม่รอช้า กด Enter ไปเลยครับ ว่าได้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่เกรียนที่สุดในโลกครับ โอ้อะตายไปแล้วครับ โอเค อะฉากหลังมันก็ยังเอาเนาะปึ๊บเหยียบ โอ๊ย โอ้ยอะไรวะแค่นี้มันก็ตายอยู่วะแอะกระโดดครับอะโอ้โหแค่นี้มันก็ยังเอาเนาะเออโอเค มา ว้าวปับเออปุ๊บมีวิธีเดียวปุ๊บกระโดดเออไปอ่ะแล้วทำไมเพลงเพลงดับมันต้องมีอะไรเอ่อรับมาพากลแน่เลยครับเออเจออันนั่นไงปุ๊บแล้วกระโดดขึ้นไปอ่ะโอ้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นก็ชนะทุกสิ่งนะครับ มันเย็นไงครับเอ๊ะตอนนี้ก็ใช้ความเร็วเต็ม speed กระโดดข้ามไปโอ้ยเกือบตายเกือบตายโอเค มากระโดดขึ้นข้างบนเออกระโดดขึ้นไป แล้วก็เดินผ่านไปอีปึ๊บกระโดดไป เออ ข้ามได้แล้วปั๊บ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 แวว movement พี่ดีหนู โอเคไม่ดีก็ได้อีป่าพยูนอีหัวอีอีหัว โอ้โห ไม่รู้จะด่ายังไงเนี่ย อีหัวทุเรียน แอะ เพลงเพลงดับอืดอืดไปให้สุดขอบมึงก็โอ้โห นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเจอกับพยูนพยูนพกระโดดไป เรารู้แล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บแงเริ่ม professional วับวับแหวเป็นไงวับแหววับแหวก๊อกสองเหรอก๊อกสองควับวับเฮ้ยเอ๊ะจิ๊บจิ๊บจิ๊บวับแหวมาทำให้มันติดบั๊กก่อนครับ นี่ติดบั๊กแล้ว เราก็จะขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้ ขึ้นปะ โอ้ยฮิว ฮุเจ้าเห็นแน่เริ่มเซียนเริ่มเซียนเป็นไง เป็นอ่ารายการเซียนเกมมิ่งแล้วครับ ไป เย็ดโดผ่านด้วยเฮ้ย checkpoint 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 ละ โอ้ยกูต้องเดินข้างล่างใช่ไหม แค่นี้มึงก็ยังจะเอาเนาะมึงจะดักกูทุกทางแล้วกูไปทางไหนได้มั่งเนี่ย มึงก็ยังจะเอานะเมฆมันอยู่เฉยๆโอ้โห เฮ้ยเราเห็นบันไดแวบๆครับจ๊ะจ๊ะจ๊ะแอะ ปึ๊บกระโดดกระโดดเออนั่นแหละอ้าวไม่ใช่บันไดหรอกเหรอ อ้า อุจแจ้ผ่านเว้ยเริ่มเซียนเริ่มเซียนครับ ชุบปิดชุบปัตตู ไอเมฆก้อนนี้จ๊ะแจ้ไม่ได้แดก เฮ้ยไอ้โถ ง่ายครับง่ายๆปั๊บไอ้โทเป็นไงโทไม่ได้แดก ปั๊บ อ่า ลงไปแล้ว อ่ะเอา โดนครับขอให้ผ่านเถอะขอให้ผ่านเถอะ ขอให้ผ่านเย้ เย้ เอ ผ่านแล้วครับ โอ้โห กูเลิกเล่นแล้ว นะ เออเจ็ดแน่ไม่ได้แดก ลง เอาครับเรามา ถอยหลังแม่งเลยใช่ไหมถอยหลังอะแจ้ไม่ได้แดก เลิกเล่นเลสสัตว์